กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Most News นะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Science Economy for เอส เอ็ม อี and โอ ท็อป นะคะ วันนี้ สอง เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เรื่องแรกทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ได้นำคณะสื่อมวลชนค่ะ ไปศึกษาดูงานแล้วก็ติดตามความสำเร็จนะคะ ในภาคใต้เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าทั้งสองจังหวัดที่สื่อมวลชนของเราเดินทางไปนั้นเป็นจังหวัดไหนกันบ้างนะคะ รวมถึงค่ะ ตอนนี้มีการออกมาเตือนภัยนะคะว่าให้ระวังภัยจากแมลงก้นกระดกเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินกันบ้างติดตามได้นะคะในช่วงนี้กับ
ใช่ค่ะ
Science Economy for เอส เอ็ม อี and โอ ท็อป ค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวเนื้อหาข่าวสารจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะที่วันนี้และวันพรุ่งนี้ก็คือพฤหัสบดีที่ เจ็ด และวันศุกร์ที่ แปด มกราคม ได้มีโอกาสนำคณะสื่อมวลชนค่ะ ไปติดตามนะคะกับกิจกรรมที่จะพาสื่อมวลชนนั้นไปเยี่ยมชมสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมการแปรรูปการเกษตรในภูมิภาค หรือเรียกสั้นๆกันว่า opoai นั่นเองค่ะ โอ พี โอ เอ ไอ นะคะที่ภาคใต้ค่ะ เพื่อเป็นการติดตามความก้าวหน้าของการปรับปรุงคุณภาพและการพัฒนางานนะคะ โดยจะเป็นการยกระดับประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมไปถึงการกำหนดให้มีกลยุทธ์การขับเคลื่อนการตลาด เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการเดินทางไปในครั้งนี้ทั้งสองวันนะคะ ก็ได้รับเกียรตินะคะ ร่วมเดินทางจากคุณอาทิตย์วุฒิคโรค่ะ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการลงพื้นที่ตรวจสอบความสำเร็จ รวมทั้งท่านยังมีโอกาสไปแสดงความยินดีให้กับสถานประกอบการที่นำคณะสื่อมวลชนไปเยี่ยมด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการส่งเสริม แล้วก็พัฒนาประเทศไทยให้ยั่งยืนต่อไปค่ะโดยกิจกรรมทั้งสองวันนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ค่ะ โปรแกรมในการนำคณะสื่อมวลชนนั้นไปเยี่ยมชมก็จะไปเริ่มต้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยจะเข้าเยี่ยมชมบริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัดค่ะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะเป็นสถานประกอบการที่ประกอบธุรกิจอาหารแปรรูปทะเลค่ะ โดยเฉพาะจำพวกปูม้า แล้วก็ทำแปรรูปในส่วนของน้ำพริกด้วยนะคะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้ค่ะได้เข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่กลางปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา แล้วก็เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จมากพอสมควร หลังจากวันนี้วันที่ เจ็ด ในวันพรุ่งนี้วันที่ แปด นะคะ คณะสื่อมวลชนค่ะ ก็จะย้ายจากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรงดิ่งไปยังจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่อำเภอเมืองค่ะ เพื่อเข้าเยี่ยมชมสถานประกอบการที่บริษัทเมทีภูเก็ตจำกัด ซึ่งบริษัทแห่งนี้ค่ะ มีการประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบแห้งนะคะ ตราเมทีภูเก็ตนั่นเองค่ะ ทั้งสองสถานที่ทั้งสองพื้นที่ที่คณะสื่อมวลชนนั้นไปเยี่ยมชม การทำงานของสองบริษัทกับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เดี๋ยวทีมข่าว Most News ของเรานั้นจะนำภาพแล้วก็บรรยากาศรวมถึงกิจกรรมต่างๆนำมาฝากคุณผู้ชมในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอน นี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นนำคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมการทำงานนั่นเองค่ะเรามาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่ค่อนข้างจะว่าใกล้ตัวก็ใกล้ตัวไกลตัวก็ไกลตัวนะคะ แต่ว่าเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นจากแมลงก้นกระดกค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักเรื่องนี้กัน เมื่อข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นพดลนพคุณนะคะ ท่านเป็นนายกสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะ ท่านได้ให้ข้อมูลเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ในช่วงหนึ่งของโลกโซเชียลนั้นจะมีบอกว่าเรื่องของการเกิดภูมิแพ้หรือการเกิดผดผื่นคันต่างๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ บางก็ว่าเกิดขึ้นจากฝุ่นละออง บางก็ว่าเกิดขึ้นจากแมลงต่างๆ มีหนึ่งสาเหตุที่สำคัญที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังจะบอกแล้วก็เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นจากแมลงก้นกระดกนั่นเองค่ะแมลงก้นกระดกหรือที่เรารู้จักกันกับคำว่าด้วงก้นกระดกนะคะ สามารถที่จะพบได้ค่อนข้างมากค่ะ โดยเฉพาะตามพื้นที่ป่าเขาตามบ้านเรือนทั่วไป โดยแมลงชนิดนี้นะคะ เมื่อโดนแล้วจะมีอาการรู้สึกว่าปวดแสบปวดร้อน แล้วก็จะมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนัง จนทำให้อาการต่างๆเหล่านี้สำหรับคนที่ประสบเหตุนี้โดยตรงนะคะ ได้มีการเผยแพร่ข่าวสารไปในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมากมายค่ะ ว่าเป็นแมลงอันตรายมีพิษ ถ้าหากว่าถูกกัดหรือว่าต่อยขึ้นมา อาจจะทำให้ตาบอดถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความจริงมีอยู่ว่าผื่นที่เกิดขึ้นจากแมลงชนิดนี้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ถูกมันกัดหรือว่ามันต่อยค่ะ แต่ข้อความที่แท้จริงและเป็นข้อเท็จจริงนั่นก็คือเกิดขึ้นจากการที่พอเราโดนกัดหรือว่าไปสัมผัส แล้วเราไปบี้แมลงตัวนั้น เมื่อแมลงตัวนั้นถูกบี้ทำให้สารเคมีชนิดหนึ่งนะคะ ที่ถูกสกัดหรือว่าไหลออกจากตัวแมลงมาโดนเราที่มีชื่อว่าเพโดรินค่ะ ไปโดนกับผิวหนังของเราจนผิวหนังของเรานั้นเกิดอาการไหม้ การไหม้ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเป็นรูปร่างเป็นรอยลักษณะแปลกๆ เป็นผื่นเป็นปื้นๆ เมื่อเรายิ่งไปขยี้ไปเกา ไป ไปสัมผัสในวงกว้างมากขึ้น มันก็เหมือนกับอาการนี้จะเกิดขึ้นกับตามบริเวณวงกว้างที่มือเราสามารถที่จะปาดไปได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็ไม่ทราบถึงที่มาที่ไปก่อนหน้านี้ จนไปเดาลักษณะอาการว่าลักษณะอาการแบบนี้ คือการเกิดขึ้นของงูสวัสด์หรือเริมหรือไม่นะคะ ซึ่งบางครั้งลักษณะของโรคนี้ หรือลักษณะเฉพาะของโรคนี้มีชื่อเรียกว่า kissing lesion นั่นเองค่ะ คือถ้าเป็นที่ข้อพับมักจะเกิดขึ้นในบริเวณผื่นที่เหมือนกันในด้านตรงกันข้าม เอาเป็นว่าถ้าหากว่าสารเคมีตัวนี้ที่มีชื่อว่าเพเดรินนั้นไปอยู่ในบริเวณไหนถ้าโดนในบริเวณข้อศอก เราเอามือไปโดนข้อศอกแล้วก็ปื๊ดไปยังตรงข้อมือ มันก็จะทำให้บริเวณที่มีอาการแพ้นั้นเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะ โดยในระยะแรกๆเวลาที่โดนเนี่ยเรามักจะไม่รู้ตัว และอาการนั้นมันจะแสดงเกิดขึ้น เมื่อมีผื่นแดงเกิดขึ้นมา ก็จะใช้ระยะเวลาในการให้แสดงอาการให้เห็นนั่นก็คือสมมติถ้าโดนเวลากลางคืน
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกคันแล้วก็มีผื่นแดงเกิดขึ้นในเวลาเช้าวันต่อมานั่นเองค่ะ
อืมก็คือก็ยังมีการทิ้งช่วงระยะเวลาอยู่ใช่ไหมคะคันกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าก็จะเริ่มมีผื่นแดงขึ้นนั่นเองนะคะก็สังเกตกันง่ายๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทางด้านของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีการฝากเตือนค่ะประชาชนทั่วไปค่ะว่าให้ระมัดระวังแมลงชนิดนี้นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของนักท่องเที่ยวค่ะที่นิยมเที่ยวตามป่าเขานะคะหรือว่าไปพักบริเวณรีสอร์ทหรือว่าพวกประเภทที่แบบชอบกางเต็นท์นอนนะคะก็จะมักจะเจอแมลงชนิดนี้ค่ะก็ต้องสร้างเอ่อก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะนอกจากนี้ค่ะโรคผิวหนังอักเสบนะคะจากแมลงก้นกระดกชนิดนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่ได้เป็นโรคใหม่นะคะเป็นโรคที่มีมานานแล้วพบมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะแต่ว่าแต่ก่อนนี้ค่ะมักจะพบบ่อยตามชานเมืองที่มีหนองน้ำค่ะแต่ว่าในปัจจุบันค่ะก็มีการพบบ่อยมากขึ้นนะคะในทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพมหานครเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าสามารถพบได้นะคะในทุกฤดูกาลเลยค่ะส่วนต่างประเทศค่ะก็มีรายงานการระบาดเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไต้หวันอินเดียแอฟริกาค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีรายงานนะคะว่ามีผู้ที่ประสบเหตุจนถึงกับถึงแก่ชีวิตนะคะะเดี๋ยวเราตอนนี้ค่ะเรามารู้จักกับแมลงชนิดนี้กันก่อนดีกว่านะคะว่าแมลงก้นกระดกนะคะหรือว่าด้วงก้นกระดกหรือเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งค่ะว่าแมลงเฟรชชี่นะคะเพราะว่าเขาบอกมักจะพบเจอในช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนั่นเอง
ค่าเสียชีวิตค่ะ อืม ก็คือปลายฝนต้นหนาวบางพื้นที่ก็จะช่วงพฤษภาคม
ใช่ ค่ะ
มิถุนากรกฎาช่วงนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมีชื่อว่าเฟรชชี่ชื่อน่ารักนะไม่น่าทำร้ายเราเลย
ใช่ค่ะ ใช่แมลงเฟรชชี่อ่าชื่อน่ารักแต่ว่าจริงๆแล้วเออไม่น่ารักเลยนะคะเพราะว่าเป็นแมลงขนาดเล็กค่ะมีขนาดเพียงแค่
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะส่วนหัวมีสีดำปีกน้ำเงินเข้มขนาดเล็กค่ะแล้วก็ส่วนท้องมีสีส้มนะคะจะชอบงอส่วนท้ายกระดกขึ้นลงนั่นเองค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อแมลงก้นกระดกนะคะแล้วก็เป็นแมลงที่พบเฉพาะในเขตร้อนชื้นเท่านั้นโดยส่วนมากค่ะก็จะอาศัยในบริเวณพงหญ้านะคะที่มีความชื้นหรือว่าบริเวณที่ใกล้หนองน้ำนั่นเองค่ะแล้วก็จะชอบออกมาเล่นไฟแล้วก็แสงสว่างตามบ้านเรือนค่ะก็ทำถ้า อ่าพบจะมักพบนะคะในเวลาที่แบบถ้าเราควรจะนอนเนี่ยก็มีมุ้งกางมุ้งซะก็จะไม่พบแมลงชนิดนี้นั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ แต่ว่าแม้กระทั่งว่ากางมุ้งแล้วเราก็ต้องตรวจสอบมุ้งด้วยนะคะว่ามีรอยรั่วหรือเปล่าเพราะว่าแมลงก้นกระดกนี้ก็จะสามารถเข้าไปทำอันตรายให้กับเราได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักกับแมลงก้นกระดก หรือว่าด้วงก้นกระดก หรือว่าแมลงเฟรชชี่กันแล้วนะคะ เราคงจะต้องหาวิธีการในการป้องกันค่ะ ถ้าหากว่าต้องประสบพบเจอแบบนี้จริงๆ ต้องนำการป้องกันวิธีการต่างๆ เหล่านี้ไปบอกให้กับผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างเช่นพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ <laughs> จริงๆ แล้วพี่เขารู้อยู่แล้วแหละ
ใช่
เพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะคะสำหรับการป้องกันค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เมื่อโดนแมลงหรือว่ารู้สึกว่าเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคงจะต้องให้ล้างน้ำด้วยสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดหลายๆ ครั้งเพื่อเป็นการล้างพิษหรือว่าล้างสารเคมีเพโดรินตัวนี้นะคะที่ถูกปล่อยออกมาจากด้วงก้นกระดกค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าหากว่ามีแอมโมเนียติดตัวไปก็ให้ใช้แอมโมเนียเนี่ยแหละค่ะทาในบริเวณที่โดนแมลง รู้สึกว่ามันปวดแสบปวดร้อนก็อาจจะช่วยลดอาการแสบๆร้อนๆได้นะคะ และถ้าหากว่าผื่นที่เกิดขึ้นที่ตัวคุณผู้ชมหรือว่าคนที่เรารู้จัก เกิดขึ้นบริเวณน้อยๆ มันจะสามารถหายไปเองได้ นั่นหมายถึงว่ามือของเราจะต้องไม่มีการสัมผัส
ค่ะ
ไม่มีการไปเกา ไม่มีการไปลูบก็จะทำให้ผื่นนั้นเกิดขึ้นในบริเวณที่เป็นวงแคบๆค่ะ
อืม
ก็จะสามารถหายไปได้เอง แต่ถ้าหากเกิดมีการติดเชื้อแทรกซ้อนขึ้นมา อาจจะจำเป็นที่จะต้องไปใช้เรื่องของยาปฏิชีวนะนำมาทา แล้วอาจจะเป็นจะต้องถึงขั้นการรับประทานเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งการป้องกันค่ะ ถ้าหากว่ามีแมลงมาเกาะ แน่นอนว่าเมื่อสักครู่นี้น้องขวัญให้ข้อมูลไปแล้วว่า
ค่ะ
เจ้ารูปลักษณะหน้าตาของแมลงก้นกระดกด้วงก้นกระดก
ค่ะ
แมลงเฟชชี่นั้นเป็นยังไง แต่เชื่อไหมคะ เวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่จริง
ค่ะ
แมลงอะไรก็แล้วแต่ยุง แมลงวัน หรือแมลงต่างๆที่เป็นแมลงรำคาญเวลาที่มาเกาะตัวเรา
ค่ะ
ขั้นตอนแรกปฏิกิริยาแรกของมนุษย์ก็คือ
ปัด
ตบ
ตบ
ปัดเอาไว้ก่อน
อา
ดังนั้นค่ะ ถ้าหากว่าเวลาที่เราไปเที่ยวในลักษณะเชิงท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้ แล้วไปเจอแมลงมาเกาะตามตัวเรา สิ่งที่ทำได้
ค่ะ
หาผ้า หรือว่าใช้สิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่มือของเราเนี่ยค่ะ พยายามที่จะสะบัดออก หรืออาจจะเป็นสกอตเทป เป็นกระดาษก็ได้ค่ะ เขี่ยมันออกไป แล้วก็อย่าพยายามไปตบไปขยี้มัน
ค่ะ
เพราะว่าจะช่วยให้เวลาที่ไปเจอด้วงก้นกระดกแบบนี้ ไปเจอแมลงเฟรชชี่แบบนี้ เขาจะได้ไม่มาปล่อยสารเพนเดรินใส่เรานั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะคือไม่ควรเปิดไฟแรงสูงทิ้งไว้นะคะเพราะว่าแสงไฟเนี่ยจะทำการล่อให้แมลงเข้ามาค่ะซึ่งจากการทดลองนะคะก็พบว่าแมลงจะชอบเข้ามาค่ะถ้าใช้แสงไฟนีออนนะคะหรือว่าหลอดไฟค่ะที่มีแรงเทียนสูงนะคะกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่สิบ วัตต์ซึ่งดังนั้นนะคะก็ควรจะปิดประตูหน้าต่างด้วยมุ้งลวดอีกทีนึงนะคะแล้วก็จะต้องเป็นมุ้งลวดที่มีความถี่มากๆค่ะเพื่อไม่ให้แมลงเนี่ยเข้ามาได้นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าไม่แน่ใจนะคะว่า
อืม ค่ะ
ได้โดนแมลงชนิดนี้หรือไม่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามีอาการแสบๆร้อนๆคันๆนะคะ ก็ให้ทำความสะอาดผิวหนังด้วยน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสบู่อย่างที่พี่แนนได้บอกไปนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องหมั่นทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนบ่อยๆด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามีแมลงหรือว่ามีตัวอะไร
ค่ะ ค่ะ
หล่นอยู่บนที่นอนหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ต้องช่วยการสอดส่องดูแลนะคะ มองตามผนังเพดานนะคะ ใกล้ๆหลอดไฟว่ามีแมลงหรือว่ามีตัวอะไรที่อยู่บริเวณนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต้องอ่าเสื้อเสื้อผ้าก็เหมือนกัน
ค่ะ
เวลาก่อนที่เราจะใส่เสื้อผ้านะคะ
อืม
ก็ต้องสะบัดออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต้องตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีแมลงหรือว่าไม่มีตัวอะไรอยู่ในนั้นก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญค่ะ อย่าเปิดไฟนอนนะคะ ควรปิดประตูหน้าต่างให้ดีก่อนที่จะเข้านอนอีกด้วยค่ะเพราะว่าจะเห็นว่าแมลงชนิดนี้อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายมากจนถึงแก่ชีวิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็สามารถสร้าง
ความรำคาญให้กับเราอะค่ะเพราะว่ามีผื่นขึ้นน่ะ
ความรำคาญสร้างบาดแผล
ใช่ค่ะ
ให้กับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้ฟังแล้วมันอาจจะดูไกลตัวเกินไป เอาเป็นว่าง่ายๆ
ค่ะ
หนุ่มๆ สาวๆ ที่รักในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแต่งตัวสวยๆ ใส่นุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้าม
ใช
แล้วก็ไปนอนตามเขาตามป่าอยากจะเปิดไฟทิ้งไว้
่ อ่า
เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศรอบข้าง
เห็นวิวทิวทัศน์อ่า
เวลานอนก็รบกวนปิดไฟสักนิดนึงนะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามุ้งลวดต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งมุ้งที่ครอบนอนเนี่ยควรที่จะมีความถี่ของตารางเนี่ยค่อนข้างถี่มากพอสมควร
ค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้าตัวด้วงก้นกระดกตัวนี้แมลงก้นกระดกหรือว่าแมลงเฟรชชี่ตัวนี้เนี่ยขนาดของเขาเนี่ยมีแค่ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะตัวเล็กมากๆ
ใช่ค่ะ
ทำให้ยากต่อการสังเกตถึงลักษณะรูปร่างของแมลง
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เสื้อแขนยาวขายาวเอาไว้เถอะค่ะแล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้สนิทปิดไฟนอน
ค่ะ
ตื่นเช้ามาจะได้พบกับบรรยากาศที่สดใส
ใช
ไม่จำเป็นต้องมารำคาญกับผื่นที่เกิดขึ้นจากสารเคมีที่มีชื่อว่าเพนเดลินที่เกิดขึ้นจากแมลงเฟรชชี่ตัวนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะต้องไปประสบพบเจอกับเจ้าแมลงก้นกระดกตัวนี้ค่ะ
่
นี่คือสองเรื่องราวที่นำมาฝากในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงหน้า Science for Future วันนี้น้องขวัญจะนำอะไรมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ